จ้าพามาเบิ่งไอ้อีมิวจ้ะ อีมิว อันนี้เป็นครอบครัวหนึ่งเด้อจ้ะ อีมิวสิให้พ่อเป็นคน เป็นคนดูแลลูกๆ แม่ออกไปหากินจ้ะ อันนี้คือครอบครัวหนึ่งจ้ะ มึงดูตาฮักบ่ อันนี้อยู่ในฟาร์มนะจ้ะนี่ มีจักโตนับด้วยนี่ <laughs> ตัวตัวไกลๆนี่คือสิแม่นพ่อจ้ะ มึงดูตาฮักบ่ นี่นะจ้ะ พ่อจะเป็นคนดูแลลูก และแม่ก็จะเป็นฝ่ายออกหากิน น่าฮักนะจ้ะ เอ่อ มัก เอ่อ คลิปแบบนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะจ้า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เรื่อยๆนะจ้ะเนาะ มีจักโตนี่ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืมเดี๋ยวไปถ่ายดีๆกัน จิมมี่ stay จ้ะเบิ่งเด้อแล่นไปแล้ว กระเปิงเอ้ยกระโปรงเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้ว <laughs> จ้ะ